ก็ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงแกล้งไงไม่ยอมไม่ยอมคืนรถให้
อืม
คือตามจริงคืออ่า รถอ่ะคือตกลงกันว่าพี่เอจะอ่าเป็นคน
ผ่อน
ผ่อนคือจะเป็นเหมือนเอาเป็นคนเหมือนว่า เอาไปใช่ไหมแต่คือ อยู่ดีมาบอกว่าอ่าบ้าน คือต้องการอะไรเหมือนหาหาบ้านใหม่ แล้วก็อ่าอะไรนะต้องต้องการแบบเหมือนหาคนซื้อแต่คือผมมาตามเพื่อนพี่เอทุกคนเลย ตามไม่รู้จะตามยังไงแล้วคือผมก็อยากได้รถคืนมาเพราะว่าพี่ก็ไม่ยอมผ่อนค้างค้างงวดประมาณสี่งวด นั่นแหละครับผมกลัวรถหายใช่ไหมผมก็เลยแบบไปแจ้งความนู่นนั่นร้องเรียนอาเพจสายไหมว่า เออรถอะผมอยากได้รถคืนมาคือไฟแนนซ์จะได้จบปัญหานั่นแหละฮะ แต่คือมันก็ <laughs> พี่เขามีหลักการพูดของเขาแหละใช่ฮะผมก็ตามไม่ทัน
คดีที่ฟ้องโดนตอนนี้คืออะไรบ้างอะคะ
ก็โดนอ่าทั้งเรื่องบ้านนะ แล้วก็เรื่องรถตอนเนี้ยที่กำลังจะโดนนะใช่ฮะ
เป็นการฟ้องล้มละลายด้วยเหรอคะ
อาจจะ อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่คือขอไปปรึกษากับทนายครอบครัวนะฮะ
สิ่งที่เราต้องการจากพี่เอตอนนี้คืออะไรคะ
ก็แค่อยากให้มารับผิดชอบที่ว่าเนี่ยที่เอาไปคือไม่ยอมผ่อนและค้างสามสี่งวดอย่างเงี้ยฮะ คือจะมาเอารถมาคืนโดยที่แบบว่าค้างอย่างงี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ ผมขอ
แล้ว แล้วหลังจากนี้เราจะจัดการยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวขอไปปรึกษากับทนายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่กันนะใช่
แต่เมื่อกี้ถึงขั้น
แล้วแล้วตรงนี้ทนายว่ายังไงบ้างครับเพราะพี่เอพูดในรายการว่าไม่ได้ให้โดยเสน่หา
ไม่ได้ให้โดยเสน่หาก็คือจริงๆอ่ะตามสัญญามันก็เขาต้องเป็นคนผ่อนทั้งหมดนะครับแต่ว่าทีนี้ อ่าหลังจากไกล่เกลี่ยกันในรายการเนี่ยก็อยู่ที่ว่าทางคุณฟ้องเนี่ยจะโอเคไหมถ้าเกิดว่าเพราะว่าเขาก็คือรถมาแล้วนะครับทีเนี้ยไอ้ส่วนต่างกับเงินที่ค้างอยู่เนี่ยทางคุณฟ้องจะต้องรับผิดชอบก็ อาจจะต้องหารือว่าเขาจะโอเคเปล่าถ้าโอเคก็ก็มันก็จบกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็คงต้องไปว่ากันในศาลนะครับเพราะว่ามันก็มีสัญญาอยู่ตกลงกันไว้ว่ายังไงก็ต้องว่ากันตามตามนั้น
กังวลในเรื่องของสัญญาไหมครับเพราะว่าในสัญญาไม่มีบัตรประชาชนที่เป็นสำเนา
ไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ ก็มีพยานอยู่นะครับ มีการลงชื่ออยู่ มีลายเซ็นชัดเจนนะครับ ครับ
ในในส่วนที่ฟองจะต้องจ่ายส่วนต่างนี่อีกเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าจะอยากได้รถมา
จะจะต่างนะฮะส่วนต่าง
ไอ้เงินที่เหลือที่จะต้องจ่ายเรื่องรถ
เพราะว่ามันตอนนั้นคือปัญหาหลักคือค้างข้างงวดอยู่ประมาณสี่งวดถึงห้างวดตอนนั้น
งวดละเท่าไหร่ งวดละเท่าไหร่
งวดประมาณสองหมื่นนะ
สี่งวดแปดหมื่น
สี่งวดแปดหมื่น ครับ
ใช่ฮะ
ตรงนี้คือส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ
ที่จะต้องบอกว่าใช่ต้องจ่ายกับที่ส่วนค้างที่พี่เอาไปนั่นแหละฮะแต่คือไม่ยอมผ่อน
อืมใจตอนนี้คืออยากยังยังอยากได้รถอยู่ไหมฟ้อง
ใช่ครับ ตอนนั้นไม่ใช่คือผมอะตกลงกับพี่ตั้งแต่แรกว่าตอนที่เลิกนะ ว่าฟ้องไม่เอาหรอกรถอะบ้านไม่เอาหรอกเพราะว่าฟ้องก็มีมีรถมีบ้านอยู่ที่การนู่นนั่นคือจะให้พี่เอแหละเพราะว่า ตกลงกันแรกคือตกลงกันนะว่าพี่เอคือนั่นแหละฮะ อยากให้พี่เอมีรถมีบ้าน พอเลิกไปคือพี่จะมีทรัพย์สินใช่ไหมพี่ก็เป็นคนบอกฟ้องก็บอกบอกบอกแม่ผมบอกแม่นะฮะว่า พอถึงเลิกกันไปก็พี่ก็จะมีทรัพย์สินของตัวเองมีบ้านมีรถนั่นแหละฮะ แต่พออย่างนี้คือมันกลับคำมันเลยก็แล้วแต่คนจะเชื่อเพราะว่า ผมก็เป็นเด็กเอ่อซื่อๆฮะ เด็กต่างจังหวัดก็คือหลงนะฮะหลงคารมเขานี่นั่นนะใช่ฮะ
อ่ะพี่ย้อนกลับไปสาเหตุที่เขาไม่ผ่อนต่อเพราะอะไรทั้งบ้านทั้งรถ
ไม่ผ่อนต่อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อันนี้เดี๋ยวไปถามพี่เอดีกว่านะ
อืมอันนี้ต้องมาถามเขาดีกว่า
ใช่ฮะ
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะมีการแบ่งจ่ายกันคนละครึ่ง
อ่ะ
แล้วจบ
ผมอยากเสนอเขาแต่ว่าเขาปฏิเสธตั้งแต่
พอเป็นเสร็จทุกอย่างเลยใช่ฮะ
ทุกอย่างใช่ครับ
อ่ะ
ก็เลยไม่ได้เสนอไปในรายการ จริงๆถ้า
ตอนแรกอะตอนที่เลิกกันนะคุยอย่างกันอย่างดีเลยนะว่าพี่เอจะเป็นคนเอาบ้านเอารถ จะเป็นคนผ่อนต่อแล้วพอเหมือนผ่อนเสร็จปุ๊บหรือปิดทุกอย่างคือผมมายินยอมทุกอย่างคือจะอ่าโอนกรรมสิทธิ์ให้พี่เอเปลี่ยนยอมคือจะยอมเปลี่ยนชื่อทุกอย่างเลยนั่นแหละฮะแต่เขาเนี่ยคือมันไม่ได้ฮะ
อ่ะในเรื่องนี้เดี๋ยว ไปหารือกันอีกทีดีกว่าครับ
อ่า
นะ
<laughs> ใช่
แต่พอแต่พอในวันนี้ในรายการประเด็นมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเลิกกันเพราะว่าต่างคนต่างหมดตัวเนื่องจากการเล่นการพนันออนไลน์ตรงนี้เราจะชี้แจงยังไงบ้างครับผม
ไม่เกี่ยวครับ เรื่องอาพนันออนไลน์ที่ผมโดนโกงไปนะคือผมไม่ได้เล่นนะผมบอกทุกสื่อเลยนะผมไม่ไม่ได้เล่นผมโดนโกงจริงๆคือมีคนแบบว่าทักเฟซมาเหมือนว่าเหมือนทักมาว่าสนใจร่วมลงทุนไหม
อืมอืม
แล้วก็ให้ผมไปสมัครนู่นนี่นั่นผมก็นั่นแหละฮะตามที่เห็นก็คือผมโดนโกงจริงๆ คือมันเหมือนให้ผมอะโอนไปเรื่อยๆโอนไปเรื่อยๆเพื่อจะนั่นแหละฮะถอนแต่คือมันก็ถอนไม่ได้
อืม
นั่นแหละผมก็
อ่ะอีก
อ่า แจ้งความจับทุกอย่างแล้วแต่คืออัยการไม่สั่งฟ้องนั่นแหละก็คือนั่นแหละ
เหตุผลที่เราเล่นตอนนั้นเพราะอะไรคะที่ตัดสินใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกกี่คำถามสักสามคำถามแล้วกันนะอ่ะอ่ะ
ครับ
อืม
เหตุเหตุผลเหตุผลที่เราแบบยอมแบบลองเล่นตรงนั้นเออ
ยอมแบบลงทุน ผมไม่ได้เล่นนะผมลงผมโดนโกงจริงผมแค่ว่าเหมือนนั่นแหละลงทุนไปก็คือมีปัญหาหลายๆเรื่องก็คือ พี่เอต้องใช้เงินเยอะด้วยต้องจ่ายโอ้โหเดือนหนึ่งคือต้องจ่ายเป็นแสนนะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งอาบัตรเครดิตทั้งอา อะไรอาแชร์ค่าแชร์ค่าหวย
คือเจตนาคืออยาก
อืม
นู่นนี่นั่นก็นั่นฮะใช้จ่ายแบบ ตามของเขา
สรุปเงินที่ใช้ลงทุนนี่เป็นเงินที่เอาไปรีไฟแนนซ์รถไหมคะหรือ
ไม่ฮะ
อืม
เงินที่ลงลงทุนที่โดนโกงไปฮะนั่นคือนานแล้ว
อืม
ก่อนที่จะ
ไม่ใช่
ผมจะเอารถไปรีเพราะว่าผมก็ปรึกษาพี่เอนะ พี่เอก็อยู่ข้างผมเลยตอนที่แบงค์มาที่อ่าเซ็นสัญญาที่บ้าน
อืม
ผมก็บอกอ่าพี่เอ มันปรึกษาพี่เออ่าเอารถไปรีไหมเผื่อมาหมุนนู่นนี่นั่นเพราะว่าเดือนหนึ่งจ่ายเป็นแสน แล้วช่วงนั้นคือเป็นช่วงโควิดไง โควิดคือแบบงานก็น้อยพี่เอก็เป็นก็งานน้อยรายได้ก็น้อยใช่ไหมผมกลัวแบบหมุนไม่ทันผมก็เป็นห่วงใช่ไหม ก็เลยบอกกับพี่เอเออเดี๋ยวมารีไฟแนนซ์กันนะ จะมีเงินหมุนแบบว่าจ่ายค่าบ้านค่ารถค่านู่นนี่นั่นนั่นแหละฮะแต่คือที่เห็นคือพี่เอคือกลับกลับมันเลยกลับคำมันเลย
อืม
นั่นแหละฮะ
อืมอ่ะคุณแม่คุณแม่รู้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
การออกมาเรียกความยุติธรรมของ
อืมคุณแม่บ้างค่ะ
ครับกับวันนี้ที่ลูกเราจะต้องมาเผชิญเหตุการณ์ที่ อายุยังน้อยแต่ต้องเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันพูดไม่ถูกเนาะกับพฤติกรรมที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยนะ ที่เขากลับคำพูดทุกอย่างเลยอะ
อะไรบ้างอะครับผมที่แม่จำได้
อย่าง พฤติกรรมแบบเหมือนว่าบ้านเขาจะเอาเขาจะผ่อนเองอะไรเองรับเองเงี้ย อ่ะตอนนี้เขากลับแล้วเขาเขาบอกว่าเขาซื้อเงินสดอะไรนะที่ว่ารถน่ะเขาซื้อสดแล้วลูกชายเราเอาไปไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเขากลับคำแล้วไง ทุกอย่างอ่ะ
อืม
มันเสียความรู้สึก
อืมแต่พี่เอพูดในรายการว่าเขาสาส่งเสียเลี้ยงดูมาตั้งแต่เรีย่นปีหนึ่งตรงนี้คุณแม่จริง
ใช อันนั้นอันนั้นอ่ะคือข้อตกลงที่เขาไปขอลูกเราที่บ้านว่าเออเขาจะเลี้ยงดูเองนะน้องวันไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องมาขอเงินพ่อแม่
อ๋อ
เขาจะเอาน้องอ่ะไป ทำงานแล้วก็เหมือนว่าได้ส่งมีเงินได้มีเงินเก็บ แต่ทุกวันเนี้ยไม่เคยเลยหกปีมา บอกมีมีแต่งานมีแต่งานแต่คือโทรศัพท์มาบอกเออน้องวันจะมีงานแล้วนะอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่
อ่าตอนที่
ผลสุดท้ายลงท้ายด้วยยืมตังค์ห้าหมื่นได้ไหม ทุกครั้งหกปีมาเนี่ย
อืม อ่าตอนที่ตอนที่ไปขอนี่คือเขาไปขอลูกแม่มาดูแลเป็นในฐานะอะไรครับ
แล้ว ก็คือเหมือนดูดูแลเหมือนคล้ายๆเหมือนเขาจะ คล้ายๆเหมือนเขาจะคบกันน่ะเขาเป็นแฟนอะไรคบกันเงี้ยแต่เราก็บอกกันแล้วว่าเออถ้ารับได้ลูกรับได้ก็โอเคมาก็รับ
อ๋อ
ถ้าลูกรักใครเราก็รักตรงเนี้ยนะ
อย่างตอนนี้เองกระแสมันตีกลับด้วยค่ะการออกมาเรียกร้องความยุติธรรมแต่ว่ากระแสกลับจะมองว่าเอ่อครอบครัวอาจจะโดนถล่มหนักเลยตอนนี้เหมือนกันนะคะอยากจะบอกอะไรบ้างอะ
เหมือนพอหมดประโยชน์แล้วก็เท
เพราะว่าเพราะใน
ครอบครัวเราเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าใน
ใช่
ใช่ค่ะ
คำพูดที่คุณแม่พูดในรายการว่า
ในรายการเมื่อกี้อะค่ะแม่
เลิกกันเพราะ
พี่เลิกกันเพราะว่า
อืม
พี่เอหมด
หมดตัว
หมดตัว
พี่เอหมด
ใช่พี่เอเขาไม่มีเงินจริงๆเราก็พูดตรง
อันนี้แม่คุณแม่ทราบได้ไง
เพราะว่าเราเราเรารู้ปัญหาเพราะว่าพี่เอยืมเงินเราอยู่
อืม
แล้วปัญหาลูกเราก็บอกเออพี่เอไม่มีงานนะม้าตอนเนี้ยเงินหมุนไม่ทัน
อ่า
แล้วคือก็ออกจากบ้านไปนะตอนที่เลิกกันนะออกจากบ้านไปเลย
เออบอกออกบ้านไปเลย
แล้วก็แม่ผมก็พยายามติดต่อเหมือนโทรหาว่าเป็นเพราะอะไรเขาไม่ยอมรับสายไม่อะไรเลยได้แต่แบบพิมพ์แชทคุยกันในแชทอย่างเงี้ยคือมันก็มันก็แบบไม่ไม่โอเคใช่ไหม นั่นแหละ
อ่ะแต่ถ้าอ่า
คือพี่คือหนีปัญหาของเขาแหละ
อ่าแต่ถ้าหลายคนจะมองว่าเอ้ยแต่ตอนที่พี่เอมีเงินเราก็ยังอยู่แต่พอเขาไม่มีเงินแล้วเราไม่อยู่
ไม่ผมรออยู่บ้านตลอดเลยผมไม่ได้แบบทิ้งแต่คือพี่แอร์ทิ้งผมผมก็งงมาก
อืม
เพราะตอนแรกคือสร้างแบบเหมือนก็บอกกับพี่เออสร้างครอบครัวด้วยกันนะซื้อบ้านซื้อรถคืออยู่ด้วยกันนี่นั่นแต่คือไปมามันไม่ใช่ไง
อืมอืม
ผมก็งงอยู่ดีหนีผมไปกับอาลูกบุญธรรมเขาแหละสองคน
อืมอืม
นั่นแหละฮะ
จริงๆอย่างจริงๆนี่คือเลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามหรือเลิกกัน
สุดท้ายแล้วความฟ้อง
ไม่มีครับมือผมบอกเลยนะมือที่สามไม่มี
เพราะว่า
จะมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่ก่อนเลิกนะฮะหนึ่งวันก็คือผมอ่ะมีปากเสียงกับพี่เอ เรื่องที่แบบเหมือนเอาลูกบุญธรรมอะกับเพื่อนเอาลูกเพื่อนนะฮะ มาที่บ้านแล้วคือเหมือนพูดว่าเหมือนผมเอาผู้หญิงขึ้นรถที่มหาลัยแต่คือจริงไม่ใช่ ผมก็เลยอธิบายว่าเออไม่ใช่นะนู่นนั่นผมก็เลย เหมือนตัดใจเหมือนอ่าบอกกับพี่เอเลยว่าผมไม่ชอบอ่าฟ้านะฟ้าคือลูกบุญธรรมเขาแหละ ผมผมเลยบอกให้เลือกระหว่างอ่าลูกบุญธรรมกับผม เกิดลูกบุญธรรมอยู่ที่บ้านผมจะไม่อยู่ คือตอนนั้นคือมีปากเสียงกันแหละปากเสียงกันนู่นนั่นผมก็ นั่นแหละฮะ
อันนั้นคือจุดที่แตกหัก
แตกหักกัน
ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเงินหรือว่าไม่ใช่เรื่องพี่เอ
อืม
ไม่ฮะ
เรื่องตัวหมดตัว
อืม
ใช่ใช่ฮะ
ฟ้องรู้สึกไงบ้างหลังจากนี้ไปพอข่าวบอกไปคนอาจแค่พาดหัวว่าทั้งเรื่องบาร์โฮสทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้กลัวคนจะมองภาพเราเปลี่ยนไปไหมครับ
ผมก็น้อย ใช่ ก็คงตาม <laughs> ตามสังคมที่มอง
ก็แล้วแต่สังคมจะมองกันดีกว่าเนาะ
เพราะผมก็น้อยใจน้อยใจที่พี่เอบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้น้อยใจทุกอย่าง
อืม
ผมอุตส่าห์แบบรักแล้วก็เอ่อยอมแบบว่ากู้เงินให้แบบว่ายอมแบบว่ารีไฟแนนซ์ให้ยอมเป็นหนี้
เราเป็นหนี้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
อ่า อ่ะไม่งั้นสุดท้ายแล้วฟ้องอยากจะฝากอะไรบอกพี่เอไหมครับหรือว่าจะมีการไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้นไหมเพราะว่าเราเป็นคนเคยรักกัน
ก็เดี๋ยวค่อยค่อยพูดเพราะว่าผมพูด ไม่ไหวแล้วใช่
เอาถ้าฟ้องมาก็คือจะฟ้องกลับ
ใช่ ก็คงเป็นงั้นแหละฮะใช่ฮะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะคะ